ขันกันต่อนะคะกับการแข่งขันอยุธยาวอลเลย์บอลอินวิเทชั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เกมการแข่งขันในคู่สุดท้ายของวันนี้ประเภททีมหญิงนะคะ สุพรีมชลบุรี อีเทค ค่ะ ในเสื้อสีขาวลงสนามพบกับ ช่วยแบนนครนนท์นะคะ มาดูรายชื่อผู้เล่นหก ก็มีหมายเลขสี่นะคะศศิประภามณีวงศ์ค่ะ หมายเลขเสิร์ฟค่ะณที่มา เอ้าแล้ว ต้องแก้ไขอีกแล้วค่ะ สุพรีมได้บุก เปลี่ยนมาเป็นบอลสั้น หกต่อสองนะคะจังหวะรุกของทางกัญญารัตน์นครนนท์
เจ็ดค่ะ
ติชยาเสิร์ฟมา เล่นสั้นค่ะสำหรับทางสุพรีม แล้วลูกบอลสั้นค่ะลูกนี้ ให้ทางกัญญารัตน์นะคะตีลงไป โอ้ตอนนี้ขยับไป กติกาเสิร์ฟมา แล้วกดมาลูกนี้เป็นคะแนนเหมือนกันค่ะ จังหวะบอลแรกบอลสองมาไม่ค่อยดีแต่ก็ยังแก้ไขได้ค่ะสำหรับกัญญารัตน์ถนัดเท่าไหร่ค่ะเกมรุกสุพรีม
ไม่
ได้บุกมาลูกนี้ยังเหนียวแน่นค่ะนครนนท์ดนพรต้องแก้ไขมาอีกที แล้วเล่นบอลสั้นมาค่ะสุพรีมโอ้โหยังเก็บกันทันค่ะนครนนท์ เปลี่ยนมาเป็นหลายหลัง อ่าคราวนี้ไม่มีปัญหาค่ะ กัญญารัตน์นะคะตีลงไป ตีมาลูกนี้ยังเก็บไว้ได้ค่ะสุพรีม โอ้เหนียวเหมือนกันค่ะนครนนท์ กติกาอาจมาไม่ผ่านบล็อกค่ะ พยายามจะตีเข้าในแล้วนะคะ กัญญา อืมแล้วบอลแรกไม่ดีค่ะสุพรีม โยนข้ามมาก่อนนะคะ นครนนท์ เลือกมาตรงกลางลูกนี้ยังเก็บได้ค่ะสุพรีมได้สวนคืน ตีติดบล็อกมาลูกนี้โอ้ยังโยนข้ามกลับมาได้ สุพรีมให้มาบอลไหลเรียบร้อยค่ะ เป็นกัญญารัตน์นะคะ